ถ้า 18K ถ้าสมมติในนั้นแจ้งว่า 18K
ไม่ได้คุ้นหูแต่ทำงานได้ดีใช้ได้ เป็นอีกหนึ่งทางเลือกนะ
เรายินดีรับผิดชอบนะคะเพราะว่า
ผมก็เพิ่งมาลองยาง Atlas ในรุ่นแบทแมนตัวนี้อย่างเป็นเรื่องเป็นราวในรถคันนี้
ปกติเราจะบอก แอดมินเสมอถ้า 18K บอกเขา 18K
ก็ยอมรับครับว่าเป็น
ติดต่อคุณคุณไม่คุยกับเขา
ทำไมไม่คุยกับเขาอะคะ
ยางที่ใช้ได้
คุณฝ้ายเนี่ยคุณได้คุยไหม
ไว้ใจได้แหละเป็นยาง OEM ที่ติดมากับรถ
ไม่จริงค่ะ เขาไม่ได้ติดต่อมาโอ๊ตคุยกับเขานะคะโอ๊ตคุยกับเขาโอ๊ตคุยบอกว่าคุณฝ้าย
ที่คุณไม่ต้องไปเปลี่ยนแล้วใช้งานตัวนี้ไปยาวๆ 2 ปีค่อยเปลี่ยนที
เราเคยเป็นลูกค้าที่ดีต่อกันนะ
ก็เสียตังค์กันไปได้ไม่น้อยทีเดียว
คุณฝ้ายก็พี่โอ๊ตก็รู้ว่าคุณฝ้ายรักพี่โอ๊ตแล้วคุณฝ้ายก็เป็นคนที่มีจิตใจดีพอจะคุยอะไรกันได้ไหม
ระบบความปลอดภัยไฮเทคที่ให้มาล่ะเปิดปิดไฟหน้าอัตโนมัติมีมาให้ เปิดปิดไฟสูงอัตโนมัติมีมาให้
เขาก็บอกว่า
เบรกอัตโนมัติด้านหน้าได้เตือนการชนด้านหน้ามีให้ Adaptive Cruise
เออ ไม่มีอะไรจะต้องคุยแล้ว
เขาบอกงี้แล้ว
Control จุดถึงจุด
ใช่ค่ะ
เขาขอคืนไหม
หยุดนิ่งเตือนรถออกนอกเลนมีให้รักษา
ก็เขาก็ขอคืนนะคะ
แล้วคุณรับคืนไหม
รถอยู่กลางเลนได้ให้มาครบ
ก็รับคืนค่ะ
อ้าว
RCTA RCTB มีมาให้
ถ้ารับคืนแล้วเขาจะมามีปัญหาทำไมอ่ะ
ก็ทุกคนที่มีปัญหาก็คือรับคืนเราไม่ได้บอกว่าเราไม่รับคืนเพราะว่าคุณหนุ่มคะ
กล้อง ADAS ที่อยู่บริเวณกระจกบังลมหน้าทำงานได้ดี ความปลอดภัยไฮเทคพื้นฐานที่ให้มากับเจ้า BYD Atto 3 ครบเครื่องใช้ได้เลยภายในเป็นอย่างไรล่ะเบาะนั่งสบายพื้นที่ห้องโดยสารหลังกว้างขวาง legroom ดี headroom ได้
สินค้าทุกชิ้นของโอ๊ตนะคะโอ๊ต เป็น ร้านในไม่กี่ร้านที่นะคะหนึ่งไม่ได้ขายราคาแพงเราเป็นโรงงาน เรา สั่งเพชรมาได้เยอะๆเราเอเวอเรสให้ลูกค้าในราคาที่จากห้างตลาด 10ตลาดที่เขาซื้อเลยสอง
แต่ไม่ได้ perfect แบบ 100% นะท่านผู้ชมครับ
เวลาที่เราขายไปแล้วเรารับคืนสินค้า
ในเรื่องของหน้าจอนะท่านผู้ชมครับก็ไม่ได้ perfect 100%เพราะแสงสะท้อนของแสงแดด
เป็นร้านไม่กี่ร้านในประเทศนะคะที่ คุณซื้อไปแล้วคุณเอามาสามารถเอามาขายคืนได้เอามาเปลี่ยนแบบได้
ทำให้การมองเห็นหน้าจอเป็นไปได้ยากอยู่พอสมควร การเชื่อมต่อกับโทรศัพท์เคลื่อนที่
ถ้าเราไม่มีความจริงใจเราต้องการจะหลอกลวงกับลูกค้า
ต้องรอเวอร์ชั่นจริงที่เขาส่งมอบลูกค้าว่าเชื่อมต่อกับ Apple CarPlay
เราจะรับซื้อคืนทำไมเราก็ขายขาดไป เลยนะคะ
เข้าใจแต่ประเด็นมันอยู่ตรงนี้
Android Auto ได้มากน้อยแค่ไหน
เรามีภาพเมื่อวานไหมไอ้แหวนที่ตี 18K ไว้อะ
ตรงจุดนี้ผมยังไม่ทราบเขาบอกว่าได้ แต่เราลองแล้วเรายังเชื่อมไม่ได้
มีไหมเดี๋ยวให้ดู
ตรงจุดนั้นขออุบอิบไว้ก่อนนะไม่ได้บอกว่าเขาไม่ได้
คือหลังแหวนเนี่ยนะมันตี 18K ไว้
เขาบอกว่าได้แต่เป็นเวอร์ชันที่ส่งมอบลูกค้า
แต่พอไปตรวจจริงๆอ่ะมันไม่ได้ 18K คืออันเนี้ยมันก็เลยเหมือนกับว่า
ตัวนี้ต้องอุบยอมรับยังไม่ได้ใส่เวอร์ชัน
คราวนี้เดี๋ยว จะอธิบายค่ะพี่
ผมเข้าใจแต่คุณต้องฟังผมก่อน
นั้นมา รอท่านผู้ชม
อ่ะ
18K เนี่ย
ครับว่า พอเชื่อมต่อแล้ว
แต่ เหมือนผมอย่างเงี้ย
จะเป็นอย่างไรจะเสถียรมากน้อยแค่ไหนตรงจุดนี้
ถ้าผมบอกว่าไอ้เนี่ย ไอ้เครื่องเนี้ยมันคือ iPhone
Autolife Thailand ยัง ไม่ได้ แต่เขาให้มาจอ flip ไป flip มาได้
14 นะ นะ
มีฟังก์ชันภายในให้มาโคตรเยอะมีระบบ record หน้ากล้องให้ด้วยอุ้ย
แต่พอไปดู หลังๆเครื่องมาตรวจปุ๊บมันกลายเป็น iPhone 11 อย่างเงี้ย
ให้มาเยอะไม่น้อยเว้ย
คราวนี้พี่หนุ่มฟังนะคะ
เป็นรถอีกหนึ่งคันที่ Autolife Thailand ลองขับแล้ว
คือพวกนี้แหวนพวกนี้มันเป็นพิมพ์ค่ะพี่หนุ่ม เวลาที่เราไปทำพิมพ์ใช่ไหมอะไรที่มันอยู่ข้างในเนี้ยมันจะติดหมดเลยเหมือนกับไม่ว่าเราจะสมมติว่าเราไป
บอกได้คำเดียวว่า ชอบ ในเรื่องของ performance ได้ในเรื่องของ option ได้ เรื่องความสบายในการขับ
ทำของแรงก็แล้วแต่ใช่ไหม
ได้
เราสามารถปั๊มได้สมมติว่าเราปั๊มแบบใช่ไหมอะไรที่มันอยู่ในแบบมันจะติดเข้ามาหมดเหมือนกับเวลาที่
ราคาค่าตัวอยู่ในเกณฑ์ที่รับได้ 1.19 ล้านบาทหลังได้รับส่วนลด ต่างๆจากภาครัฐแล้ว
บางคนไปซื้อของที่อยู่ใน
ก็โอเคอยู่ และที่สำคัญเขาให้อะไรมาบ้างเขาให้การรับประกันแบตเตอรี่
สำเพ็งหรืออะไรก็แล้วแต่บางทีมีต่อ 18K 24K ก็มี
8 ปี เขาให้การประกันรถ 8 ปี
คือมันเป็นที่
อัน
เขาฟรีค่าบำรุง
แม่พิมพ์มันค่ะ
นี้คุณรับคืนนะ
รักษา 8 ปีบริการช่วยเหลือ
ใช่ค่ะเรารับคืนอยู่แล้ว
ใช้ประกันรับคืนนะ
ฉุกเฉิน 8 ปี
เราไม่เคยปฏิเสธที่จะรับคืนค่ะพี่
ฟรีหมดค่าใช้จ่ายทั้งหมด 8 ปีแถม wall box ให้กับ
ผมถามตรงนี้กล่องสุ่มหน่อย
ค่ะ
ลูกค้าด้วย
กล่องสุ่มเมื่อวานเนี้ยผู้เสียหายมานั่งอยู่ตรงนี้เลย
อ่ะ ผมก็ถือว่ารถ
ค่ะ
บอกเขาซื้อกล่องสุ่มคุณ 30,000 บาท
คันนี้เป็นหนึ่งใน
ค่ะ
เขาได้ที่ดินแปลงนึงคุณยังไม่โอนให้เขาเลย
รถที่จะมาสร้างความเปลี่ยนแปลงให้ตลาดรถ EV บ้านเรา
เราติดต่อไปนะคะคือโอ๊ตติดต่อไปแล้วเขาบอกว่า
ต้องรักษามาตรฐานให้ดีแล้วกัน BYD เรเว่นประเทศไทยต้องสร้าง
เดี๋ยวพี่ ก็สะดวกแต่ว่าเนื่องจากว่าที่เรายังไม่ได้โอนให้เขาเพราะว่า
รอเซเรส อีกหนึ่งรถแบรนด์จีนรถไฟฟ้าที่แรงมากๆแรงขนาดไหน 500 แรงม้ามีให้คุณเห็นแน่นอน
มันมีติดที่ยังไม่ได้โอนหลายคนเราก็อยากจะโอน พร้อมๆ พร้อมๆกันให้มันจบประเด็นก่อนเพราะกล่องสุ่มกล่องสุดท้ายมันยังไม่ได้ปิด
ในเซเรสรอแบรนด์อื่นๆของค่ายญี่ปุ่นที่จะเป็น EV เข้ามาแข่งขันกัน
แต่เนี่ยก็คือ ก็
ทุกอย่างรอให้ค่าย
ไม่
มันมีปัญหาที่ไม่สามารถที่จะจับได้เพราะว่า
รถแข่งขันกันอย่างเต็มรูปแบบและ รอให้คนไทยเปิดใจรับรถไฟฟ้า
อันไหนที่มันต้องโอนให้เขาก่อนผมว่าน่าจะโอนให้เขาไป
แบรนด์ใหม่ๆเข้ามาในตลาดรถยนต์บ้านเรา
ก็โอนได้ค่ะโอนได้
โอนได้ใช่ไหม
วันนี้เราไลฟ์ไทยแลนด์ทีวีและผมนิธินพดล
ใช่ค่ะนี่เดี๋ยวให้ดู
ประชาชนเขา
พร้อมกับ คุณ
ดูนะคะของ
สลายครับ
คุณหวานนะคะ
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับผมนะครับท่านผู้ชมมีความคิดเห็นอย่างไรกับเจ้า BYD Atto 3แสดงความคิดเห็นมาได้
ของคุณหวาน อันนี้จะเป็นของคนหนึ่งนะที่มีคนกล่าวหาว่าเป็น
แล้วเรามาแลกเปลี่ยนความคิดเห็นซึ่งกันและกันครับวันนี้ขอตัวไปแต่เพียงเท่านี้ครับขอบคุณมากๆครับสวัสดีครับ
ที่ดินทิพย์อันนี้คือของคนหนึ่งแต่ว่ายังไม่ได้ไปโอนนะคะ แล้วก็มีของคุณหวานอ่ะแล้วจะบอกอันนี้นะคะที่
สวัสดีค่ะนนท์นะคะ วันนี้เราอยู่กับคุณเนยจากอายิโนโมโตะ
อันนี้นะคะ อันนี้นะคะ
สวัสดีค่ะ วันนี้คุณเนยจะมาพูดถึงโครงการเพื่อความยั่งยืนของบริษัท
ของคุณหวานที่บอกว่าทำไมถึงโอนช้า อันนี้ขอ
ไร่มันสำปะหลังแห่งนี้นะคะเป็นของเกษตรกรที่เข้าร่วมโครงการกับทางอายิโนโมโตะค่ะและมันสำปะหลังนี้นะคะก็เป็นวัตถุดิบหลักในการผลิตผงชูรสของเราค่ะ
อนุญาตแจ้งนะคะว่าโฉนดใบนี้นะคะอยู่ที่อยุธยา คุณณวัฒน์ได้ยืมไปนะคะ คุณณวัฒน์ได้ยืมโฉนดใบนี้ไปแล้วคุณณวัฒน์
อายิโนโมโตะของเรานะคะ
เพิ่งจะคืนให้
ให้ความสำคัญกับแนวคิด Bio Cycle
ตอนที่ ไม่ทราบเหมือนกันค่ะ
ด้วยการ
ก็
คุณนวัดยืมไป
พัฒนาของเหลือจากกระบวนการ
ใช่ค่ะ
ไปเอ่ยอ้างหรือว่าโทรเข้ามาดิ
ผลิต เราจะนำไปทำเป็นปุ๋ยและเอามาให้ชาวไร่ใช้
ไม่ใช่ก็เป็นเรื่องจริงค่ะ
อ่า
ปลูกมันสำปะหลังค่ะ
คุณณวัฒน์ยืมไปแล้วเราก็เลยบอก
ดีมากเลยค่ะสำคัญมากๆเลยแล้วอย่างนี้อายิโนโมโตะมีการสนับสนุนชาวไร่ที่ปลูกมันสำปะหลังด้วยใช่ไหมคะแน่นอนค่ะงั้นเดี๋ยวเราไปฟังเรื่องนี้จากชาวไร่กันเลยดีกว่าค่ะไปค่ะ
คุณหวาน บอกคุณหวานว่า โฉนดใบนี้คุณณวัฒน์ยืมไปนะเดี๋ยวรอให้คุณณวัฒน์คืนมาก่อนอ่ะ พอคุณณวัฒน์คืนมาแล้วพอเรา จะไปโอนหรืออะไรอย่างเงี้ยบางทีน้องสาวก็ไม่สบายเพราะว่าเขาเป็นเนื้องอกในสมองมันก็เลยแบบ
พี่รถพี่ธนินสวัสดีค่ะ
ติดขัดที่จะไม่
แล้ว
สามารถที่จะไปได้อะไร
คุณโอนให้ใครไปแล้วบ้าง
ก็โอนไปให้ได้ประมาณ3 คนแล้วค่ะ
แต่เขาบอกยังไม่มีใครได้เลย
ทำไมจะยังไม่มีใครได้อะคะในข่าวก็ออกตอนที่กล่องสุ่มใหม่ๆข่าวออกนะคะพี่หนุ่มลองไปตามดูเพราะว่าเราไม่ได้คุณพึ่งอีกคนนึงก็อยู่ที่เกาหลีตอนนี้ค่ะแล้วอีกคนนึงก็อยู่ที่เบลเยียมอะค่ะ
อันนี้เป็นชื่อคุณนี่
ใช่บางอันก็เป็นชื่อเราอะค่ะ
เอาแล้วคุณอันที่มันคุณทำได้แล้วทำไมคุณบอกคุณมีสามีฝรั่งทำไมไม่ได้
มาลองชิมกันเลยดีกว่าค่ะ
บางอันก็เป็นชื่อเราบางอันก็เป็นชื่อน้อง
นี่คือผัด
อันนี้ปี65นะ
ก็ถ้าเป็นหลังๆพี่หนุ่มคะหลังๆแล้วต้องเป็นชื่อเราเพราะ ก่อนหน้านี้น้องสาวไม่สบายเผื่อเขาตายไปแล้ว เข้าใจความหมายคะเผื่อเขาเป็นอะไรไปอย่างเงี้ยเราก็เลยอุ๊ยเปลี่ยนเป็นของเราดีกว่า
อ้าวถ้างั้นคุณทำไมถึงไม่ให้น้องสาวเปลี่ยนตอนนี้มันเริ่มสับสนละเขาบอกว่า
พี่หนุ่ม
นะใจเย็นนะ
ค่ะ
พออันเนี้ยบอกว่าทำไมไม่โอนให้เขาคุณบอกเป็นชื่อน้องสาวถามว่าเขาบอกน้องสาวโอนสิบางทีน้องสาวโอนชื่อไม่สามารถมาโอนได้ แล้วผมถามอ้าวทำไมไม่เป็นชื่อคุณคุณบอกว่าอ๋อพอดีดิฉันมีสามีฝรั่งเลยโอนเลยมันชื่อดิฉันไม่ได้แต่อันนี้เป็นชื่อคุณทำไมไม่ได้อะ
มันจะเป็นบางแผ่นค่ะพี่หนุ่มบางทีที่เป็นชื่อน้องสาวเพราะว่าช่วงแรกๆก็อย่างที่บอกว่าถ้าสามี
สนับสนุนโดยยางรถยนต์ Bridgestone Solution สำหรับทุกจุดหมายที่แตกต่าง
เขาไม่ว่างเขาก็ไม่สามารถที่จะไปได้ น้องสาวว่างโอ๊ตก็โอนเป็นชื่อเขาแต่ว่าถ้าตอนไหนสามีว่างเราก็จะไปโอนเป็นชื่อเราแต่ว่าถ้าสมมติว่าทำอย่างเงี้ยมันจะง่ายกว่าเพราะมันเป็นที่ดินแปลงเล็กๆเนี่ย50-60 วาไม่เป็นไร
ก็คือพูดง่ายๆคือถ้าเกิดว่าใครซื้อกล่องสุ่มของคุณ30,000 เปิดออกมาปุ๊บในนั้นมีที่ดินเนี่ยก็คือต้องโอนให้เขา
ค่ะ ไม่ใช่เปิดออกมาเป็นการจับรางวัล
เป็น จับรางวัลโอเคจับรางวัลออกมาเสร็จปุ๊บกล่องสุ่มจับมาปุ๊บคนนี้ได้รางวัล
ค่ะ ค่ะ
คือก็ต้องให้ที่ดินเขา
ใช่ค่ะ
แต่ว่ามันมีติดขัดตรงที่ว่าน้องสาวบางทีเนี่ยยังไม่มีการไปโอนให้เขาไม่ยอมมาเซ็น
ใช่ค่ะ
ส่วนไอ้ที่เป็นชื่อของคุณ